มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิมาเว้าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านน้องต้นข้าวสุปรียานะคะเรียกได้ว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับศิลปินคนนี้ ถือได้ว่าเป็นศิลปินที่กระแสมาแรงอายุแค่ สิบสาม ปีค่ะพี่น้องนะคะแต่กระแสความฮอตความปังนะคะอ่าดังขนาดนี้ก็ถือได้ว่าบ่ธรรมดาด้วยความสามารถของน้องล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนมีน้ำตาไหลนะคะน้ำตาไหลตามน้องต้นข้าวสุปรียา หลังน้องได้มีการออกมาเคลื่อนไหวค่ะพี่น้องว่าเคยแอบร้องไห้คนเดียวก็เคยมาแล้วนะคะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนหลังจากที่ได้ฟังแบบนี้แล้วค่ะพี่น้องทุกคนแห่งแบบนี่แหละรักน้องเพิ่มมากขึ้น ปกติที่รักอยู่แล้วนะคะแต่หลังจากที่ได้ฟังน้องพูดแบบนี้ เรียกได้ว่าทุกคนต่างก็รักน้องเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านน้องต้นข้าวสุปรียา น้องได้มีการเคลื่อนไหวว่าอย่างไรทำไมแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับถึงกับต้องน้ำตาไหลตามน้อง เดี๋ยวจะให้หลายคนไปเบิ่งคลิปนี้กันจักหน่อยสักก่อนนะคะ เพื่อที่สิได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
ก่อนจะจากกันไปในค่ำคืนนี้นะชลบุรีไม่รู้จะมีโอกาสได้มาอีกเมื่อไหร่นะคะขออนุญาตพูดสักนิดนึง เขื่อนค่ะพ่อแม่เขื่อนกั้นน้ำเนี่ย พ่อแม่ว่าเขื่อนเนี่ย มันจะต้องแข็งแรงมากแค่ไหนคะ ถึงจะรองรับ มวลน้ำนะคะได้มากมายมหาศาลได้นะคะ เขาต้องแข็งแรงมากๆจริงๆนะคะ แล้วเด็กมหนึ่งแบบหนูนะคะเนี่ย ต้องเรียนหนังสือไปด้วย ก็ต้องร้องเพลงไปด้วยนะคะเพื่อหาเงินเรียนหนังสือ เพื่อย่าเพื่อครอบครัวนะคะเพื่อตัวเองเพื่อพ่อเพื่อทุกๆคนเลยที่หนูรักนะคะ แล้วหนูจะต้องเข้มแข็งแค่ไหนนะคะ หนู ก็เจอเรื่องราวเขาเรียกว่าไงดีคะจะพูดว่าไงเรื่องราวมาแบบว่าค่อนข้าง หนักหน่วงนะคะแล้วก็ค่อนข้างเยอะเลยซึ่งหนูคิดว่าเด็กมหนึ่งคนอื่นนะคะก็ อาจจะ อาจจะมีโอกาสได้พบเจอแบบหนูหรือเปล่าหนูไม่รู้นะคะแต่ว่าหนูเนี่ยได้เจอประสบการณ์ได้มีประสบการณ์เรื่องราวต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บางครั้งนะคะพ่อแม่ หนูก็ตามภาษาเด็กนะคะหนูก็ไม่ได้คิดเลยเรื่องพวกนี้ว่ามันจะมีเรื่องแบบเศร้าๆในชีวิตขนาดนี้นะคะก็ หนักหน่วงพอสมควรนะคะก็มีแอบร้องไห้บ้างแอบเศร้าบ้างนะคะบางทีก็คิดว่าทำไมถึง ทำไมถึงไม่รักเราเหมือนที่เรารักเขา อะไรอย่างนี้นะคะบ้าง หนูมีความในใจเป็นหมื่นล้านคำเลยค่ะที่หนูอยากจะพูดแต่ว่าก็พยายามที่จะ มอบเสียงเพลงอย่างเดียวนะคะในหน้าที่พยายามข้ามมันไป ข้ามมันไปในทุกๆเรื่องนะคะที่ที่หนูคิดว่ามันไม่จำเป็นไม่สำคัญพอสุดท้ายแล้ว คำที่สำคัญที่สุด ที่หนูควรจะพูดที่หนูควรจะทำออกจากหัวใจของต้นข้าวนะคะ คือคำว่าอะไรรู้ไหมคะ หนูขอขอบคุณแฟนเพลงต้นข้าวทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะในฝั่งของทางด้านน้องต้นข้าวสุปรียาน้องก็เว้าออกมาเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้องอยู่บนเวทีเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่าเป็นคำเว้านะคะที่คิดแล้วอ่าพูดออกมาเนาะพี่น้องเนาะหลายคนมองว่าเออคำเว้าของน้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาได้เห็นหลายคนมองว่าเป็นผู้ใหญ่ในร่างเด็กเนาะพี่น้องเนาะเป็นคำเว้านะคะที่แบบเหมือนผู้ใหญ่พูดจังซี่แหมค่ะพี่น้องคิดก่อนที่จะพูดออกมานะคะนี่แหละค่ะพี่น้องอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้เป็นจังใดแน่นะคะสำหรับคำพูดของทางด้านน้องต้นข้าว ตอนแรกน้องก็บอกว่า ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะคะกะก่อนที่จะส่งท้ายร้องเพลงเนาะพี่น้องเนาะร้องเพลงสุดท้ายนะคะก่อนที่จะจากกันน้องก็บอกว่าพ่อพ่อแม่คะ นะคะเขื่อนนะคะเขื่อนมันต้องแข็งแรงขนาดไหนถึงจะสามารถรองรับมวลน้ำได้มหาศาลขนาดนั้นมันต้องแข็งแรงมากๆก็เหมือนกับหนูนะคะอายุแค่สิบสามปีแต่ต้องมาเจอกระแสดราม่าแต่ต้องอ่าเป็นอ่าหาเงินเลี้ยงเจ้าของนะคะต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว นะคะน้องต้องเข้มแข็งขนาดไหนก็คือจังเขื่อนนี่แหละค่ะพี่น้องเขื่อนมันต้องเข้มแข็งมันต้องแข็งแรงขนาดไหนถึงจะอ่าอ่าสามารถรองรับมวลน้ำได้มหาศาลขนาดนั้น นะคะน้องก็เปรียบจะกับกับกับเจ้าของค่ะพี่น้องน้องก็บอกว่า หนูนี่นะคะเป็นเด็กน้อยอายุแค่สิบสามปีแต่ว่าหนูต้องเจอเรื่องราวดราม่าหนูต้องเจอเรื่องราวหลายเรื่องด้วยกันกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ทุกวันนี้ก็ยังเจอ นะคะแต่น้องเลือกที่จะยิ้มและมอบผลงานเพลงให้แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะหลายคนได้ม่วน เนาะพี่น้องเนาะเลือกที่สิยิ้มเลือกที่สิหัวเราะนะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์นั้นนะคะจะ อ่าไม่น่ายิ้มไม่น่าหัวเราะก็ตามแต่น้องก็เลือกที่จะทำเรียกได้ว่าสำหรับในตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันได้เห็นดราม่านะคะได้ อ่ารับรู้แล้วล่ะนะคะว่าน้องต้นข้าวนะคะน้องต้องเจออีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่อย่างที่หลายคนได้เห็นนั่นล่ะน้องเลือกที่จะยิ้ม นะคะน้องเลือกที่สิ หัวเราะ น้องเผยอยู่บนเวทีค่ะพี่น้องบางครั้งก็มีแอบร้องไห้บ้าง โอ้พี่น้องการที่เด็กน้อยอายุแค่สิบสามปีต้องมาแบบแอบร้องไห้อยู่คนเดียวจั่งซี้แหมมันถือว่าเป็นอิหยังที่จุกบักคักเลยเลยค่ะพี่น้องนะคะปกติแล้วนะคะอายุแค่สิบสามปีเนาะพี่น้องเนาะคันสิว่าไปแล้วนี่ก็อยู่ประมาณมหนึ่งนะคะอยู่ประมาณมหนึ่งแล้วเด็กเด็กในวัยนี้โดยทั่วไปส่วนมากก็สิมาเครียดเรื่องเรียนจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะแต่น้องต้นข้าวน้องก็เผยอย่างชัดเจนว่าน้องต้องเฮ็ดงานไปนำก็คือร้องเพลงแล้วก็เทิงเรียนไปนำนะคะบ่ร้องเพลงบ่ได้เพราะว่าสิบ่มีเงินส่งเจ้าของเรียนน้องก็ต้องร้องเพลงทำงานไปด้วยแล้วหมู่เจ้าคิดเบิ่งน้องเอาเวลาไหนไปพักผ่อนแล้วนะคะเด็กน้อยอายุแค่สิบสามปีแค่ร้องแค่เรียนก็เหนื่อยแล้วแต่ต้องมาเจอดราม่านะคะต้องมาเจอดราม่าต้องมาพ้อกับปัญหาหลายๆอย่างรุมเร้าเนาะพี่น้องเนาะก็มีบ้างแหละที่ต้องร้องไห้คนเดียวเนาะพี่น้องเนาะนะคะน้องก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าเด็กมหนึ่งนะคะเด็กมหนึ่งทุกคนต้องมาเจออะไรแบบหนูไหมนะคะแต่หนูคือได้เจอได้มีประสบการณ์ได้ได้ได้พ้ออิหยังหลายๆอย่างน้องก็มองว่าที่น้องผ่านมาได้ซุมื้อนี้ก็สิ่งแรกที่น้องอยากเว้าก็คือน้องอยากขอบคุณแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะที่คอยอ่านี่ล่ะคอย support หรือว่าคอยอยู่เคียงข้างคอยปลอบคอยเป็นกำลังใจให้น้องนะคะนี่คือคำพูดที่น้องต้นข้าวได้พูดออกมาอยู่บนเวทีเรียกได้ว่าทำเอาแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนถึงกับน้ำตาไหลเนาะพี่น้องเนาะเอากาตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับคิดเห็นว่าจังไดแน่สำหรับเรื่องราวของทางด้านน้องต้นข้าวเนาะพี่น้องเนาะน้องก็ได้มีการเว้าออกมาผ่านบนเวทีเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้ฟังแล้วกับมีจุกมีน้ำตาไหลบ้างวันเถาะก็ส่งกำลังใจให้น้องเนาะพี่น้องเนาะขอให้น้องผ่านเรื่องราวนะคะผ่านอุปสรรคนะคะผ่านอะไรก็ตามที่เด็กอายุสิบสามปีไม่ควรจะเจอเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ส่งกำลังใจให้นะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะว่าก็มาสวัสดีค่ะ